ด้วยจิตบริสุทธิ์ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออธิษฐานฤทธิ์ ขอให้เสียงของข้าพเจ้า ดังไกลดังชัด ครอบคลุมทั่วสากลจักรวาล ในการอ่านพระสัทธรรมปุณฑริกสูตร และด้วยอานุภาพแห่งจิตพุทธะ ขอให้ธรรมนั้นเข้าถึงจิตผู้ฟังตามเหตุวาระสาธุ ปริเฉทที่ ยี่สิบหก พระธารณี การครั้งนั้น พระไภสัชยราชโพธิสัตว์ ได้ลุกขึ้นจากที่นั่ง ห่มผ้าเฉียงไหล่ขวาอย่างอ่อนน้อม กระทำอัญชลี แด่พระพุทธเจ้าแล้ว กราบทูลแด่พระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้ามีกุลบุตรหรือกุลธิดาใด ผู้ที่สามารถทำการรับ นับถือ และรักษาธรรมปุณฑริกสูตรนี้ ไม่ว่ากำลังอ่าน หรือกำลังสวด หรือกำลังศึกษา หรือกำลังคัดลอกพระสูตรนี้อยู่ บุญเขตที่พึงจะได้รับจะมีศักดิ์เท่าใด พระพุทธเจ้าได้ตรัสตอบ พระไภสัชยราชว่า สมมุติว่ามีกุลบุตร หรือกุลธิดา กระทำการสักการะบูชา แด่พระพุทธแปดร้อยหมื่นโกฏนยุตตะ เท่ากับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ในความเห็นของเธอ เธอว่าบุญที่ได้รับมากมายหรือไม่ มากมายเหลือเกิน พระผู้มีพระภาค พระพุทธเจ้าได้กล่าวต่อไปว่า ในเรื่องที่เกี่ยวกับพระสูตรนี้ ถ้ากุลบุตรหรือกุลธิดาใด สามารถทำการรับและรักษาแต่เพียงหนึ่งบท สี่บรรทัดคาถา อ่านและสวด เข้าใจความหมายของมัน และกระทำตามที่พระสูตรสั่งสอน บุญกุศลของเขาจะมีมากกว่าอีกมากมาย ครั้งนั้น พระไภสัชยราชโพธิสัตว์ ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า แก่ผู้สอนธรรมในที่นี้ ข้าพระองค์จะขอมอบธรณีอาคมอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อปกป้องคุ้มครองพวกเขา ในครั้งนั้น เขาได้แสดงอาคมดังต่อไปนี้ว่า อันเย มันเย มะเน มะมะเน จิตเต จริเต สะเม สมิตา วิสานเต มุกเต มุกตเม สะเม อวิสเม สะมะสเม ชะเย กะสเย อักสเย อักสีเน สานเต สะมิเต ธารณี อาโลกภาเส ปรัชยะ เวกสยนิ นิธิรุ อภยันตระ นิวิตเต อภยันตระ ปาริสุทธิ อุตกุเล มุกกุเล อะระเท ปะระเท สุการกสี อสมะสเม พุทธวิโลกิเต ธัมมปริสิเต สังฆนิระโคสนิ นิระโคสนี พยาพยวิโสธนี มันเตร มันตรา กะสายเต รุเต รุตโกสัญเย อักสเย อักสยวนะ ตาเย วักกุเล วะโลทะ อะมัญญะ นะตาเยสวหา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ธรณีอาคมอันวิเศษเหล่านี้ ได้กล่าวแล้วโดยพระพุทธมากมาย เหมือนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา หกสิบสองโกฏสาย ถ้าผู้ใดทำร้าย แก่ครูแห่งธรรมบรรยายนี้ เมื่อนั้นเขาจะได้ทำร้ายแก่พระพุทธเหล่านี้แล้ว เมื่อนั้นพระสักยมุนีพุทธะได้สรรเสริญพระไภสัชยราชโพธิสัตว์ว่า สาธุ สาธุ ไภสัชยราช เพราะเธอมีความกรุณาและทำการคุ้มครอง ธรรมภานกะเหล่านี้ เธอได้กล่าวธรณีเหล่านี้แล้ว ซึ่งจะอำนวยประโยชน์สุขแก่สัตว์ ครั้งนั้น พระประธานสุระโพธิสัตว์ ได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์เช่นเดียวกัน เพื่อคุ้มครองแก่ผู้ที่ทำการอ่านและสวด รับและรักษาธรรมปุณฑริกสูตร จะขอมอบธรณีให้ ถ้าธรรมภานกะมีธรณีเหล่านี้แล้ว ไม่ว่ายักษ์หรือรากษส หรือภูตนะ หรือกิตยะ หรือกุมพัน หรือเปรต หรือเหล่าอื่น ที่กำลังคอยจ้องหาข้อบกพร่อง ของพวกเขาไม่อาจจะหาโอกาสได้ ครั้งแล้ว ณ พระพักตร์ของพระพุทธเจ้า เขาได้มอบอาคมอันศักดิ์สิทธิ์ ดังต่อไปนี้ว่า ชวเล มหาชวเล อุกเก ทุกกุ มุกกุ อะเท อะทาวติ นฤตเย นฤตยาวติ อิตตินิ วิตตินิ จิตตินิ นฤตเยนติ นฤตยาวติ สวหา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ธรณีอาคมอันวิเศษนี้ ได้กล่าวไว้แล้ว โดยพระพุทธมากมายเหมือนเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา และพระพุทธทั้งหลายได้ยินยอมให้แล้ว ถ้าผู้ใดทำร้ายแก่ธรรมภานกะแห่งธรรมบรรยายนี้ เขาจะได้ทำร้ายแก่พระพุทธทั้งหลายเหล่านี้แล้ว ครั้งนั้น ไวยสอนวันเทวราช โลกบาล ได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ด้วยเช่นกัน เพื่อความกรุณาแก่สัตว์ และเพื่อการคุ้มครองแก่ธรรมภานกะเหล่านี้ จะขอมอบธารณีเหล่านี้ ณที่นั้นเขาได้มอบอาคมอันศักดิ์สิทธิ์ให้ดังนี้ อัตเต ตัตเต นัตเต อะนะเท นาทิ กุณทิสวหา ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยอาคมวิเศษเหล่านี้ ข้าพระองค์จะคุ้มครองธรรมภานกะ ข้าพระองค์ด้วยตนเองยังช่วยคุ้มครองเหล่าผู้ที่รักษาพระสูตรนี้ เพื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ชำรุดสึกหรอ จะเข้ามาภายในระยะหนึ่งร้อยโยชน์ ครั้งนั้น ธริตราษฎรเทวราช ผู้ซึ่งได้มาอยู่ในที่ประชุมนี้ ด้วยหมู่คนทันบริวาร หลายร้อยหมื่นโกฏนยุตตะ แวดล้อมด้วยความเคารพ ได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้า กระทำอัญชลี แล้วกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์เช่นเดียวกัน ด้วยอาคมธรณีวิเศษ จะคุ้มครองเหล่าผู้ทำการรักษาธรรมปุณฑริกสูตร ณที่นั้นเขาได้มอบอาคมไว้ดังนี้ว่า อะคะเน คะเน โคริ คันธาริ จันทาลิ มาตันคิ ปุกกสิ สังกุเล อรุสลิ สิสิสวหา พระผู้มีพระภาคเจ้า อาคมธรณีวิเศษนี้ กล่าวไว้แล้วโดยพระพุทธสี่สิบสองโกรธพระองค์ ถ้าผู้ใดทำร้ายแก่ธรรมภานกะเหล่านี้ เขาจะทำร้ายแก่พระพุทธเหล่านี้ด้วย ครั้งนั้น ได้มีพวกนางรากษส ตนแรกนามว่าลัมพา ตนที่สองนามว่าวิลัมพา ตนที่สามนามว่ากูฏทันตี ตนที่สี่นามว่าปุตปะทันตี ตนที่ห้านามว่า มะกุฏทันตี ตนที่หกนามว่าเกสินี ตนที่เจ็ดนามว่าอจลา ตนที่แปดนามว่ามาลาธารี ตนที่เก้านามว่ากุนตี และตนที่สิบนามว่าสวสัตตโวโชหารี นางรากษสทั้งสิบ ร่วมด้วยนางหาริตีกับลูกๆและบริวารของเธอ ทั้งหมดได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้า และกราบทูลแด่พระพุทธเจ้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกข้าพระองค์ด้วยเช่นกัน จะคุ้มครองผู้ที่ทำการอ่านและสวด รับและรักษาธรรมปุณฑริกสูตร และขจัดพวกที่คอยคิดทำลาย ถ้ามีผู้ใดคอยจ้องหาข้อบกพร่องของท่านธรรมภานกะเหล่านี้ พวกข้าพระองค์จะป้องกันไม่ให้พวกนั้นหาโอกาสได้เลย ครั้งนั้น ณ เบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พวกเธอได้บอกอาคมคาถา ดังต่อไปนี้ว่า อิติเม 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 นิเม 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 รูเห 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 สตุเห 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 สวหา ขอให้ความยากลำบากต่างๆ ลงมาบนศีรษะเรา ดีฝ่าให้เป็นภาระแก่ธรรมภานกะ ไม่ว่ายักษ์หรือเปรต หรือภูตนะ หรือกิตยะ หรือเวตาล หรือกสายะ หรืออุมารกะ หรืออุปสมารกะ หรือยักษ์กิตยะ หรือมนุษย์กิตยะ หรือความไข้ทั้งหลาย ไม่ว่าเป็นเพียงวันเดียว หรือทุกวัน หรือทุกๆสามวัน หรือทุกๆสี่วัน หรือทุกๆสัปดาห์ หรือไข้ไม่หยุด ไม่ว่าในรูปของบุรุษ หรือรูปของสตรี หรือในรูปของยุวบุรุษ หรือในรูปของยุวสตรี แม้ในความฝันก็ไม่อาจทำความทุกข์เดือดร้อนได้เลย ครั้งนั้น ณเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า พวกเธอได้กล่าวเป็นคาถาดังนี้ว่า ไม่ว่าผู้ใดขัดขืนอาคมคาถาของเรา และทำความยากลำบากให้แก่ธรรมภานกะ ศีรษะของเขาจะแตกเป็นเจ็ดเสี่ยง เหมือนกับกิ่งออนชกะ ชะตากรรมของเขาจะเป็นเช่นปิตุฆาต ผลกรรมของเขาจะเป็นเช่นคนคั้นน้ำมันงา หรือคนโกง เครื่องวัดเครื่องชั่ง หรือเป็นเช่นเทวทัต ผู้ยังส่งให้แตกแยก ผู้ทำความเดือดร้อนให้แก่ธรรมภานกะเหล่านี้ ผลกรรมของเขาจะเป็นเช่นกล่าวมานั้นเทียว หลังจากนางรากษสเหล่านี้ได้กล่าวคาถานี้แล้ว พวกเธอได้กราบทูลแด่พระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเราเองก็จะคุ้มครองแก่ผู้ที่ทำการรับและรักษา อ่านและสวด และปฏิบัติตามพระสูตรนี้ด้วย และยังทำให้เขามีจิตใจสบาย เป็นเสรีจากผู้คิดปองร้ายและยาพิษทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่นางรากษสทั้งหลายว่า สาธุ สาธุ หากแม้พวกเธอเพียงแต่สามารถทำการคุ้มครอง ผู้ทำการรับและรักษานามของธรรมปุณฑริกสูตรเท่านั้น บุญกุศลของเธอมากมายเหลือเกิน เกินกว่าที่จะคำนวณได้ จะมีมากกว่าอีกสักเท่าใด ถ้าเธอคุ้มครอง ผู้ที่ทำการรับ รักษาและบูชาแก่พระสูตรนี้ด้วยดอกไม้ สร้อยคอ ผงจันทร์ น้ำหอม ธูปหอม ธง เบญจา และดนตรี จุดประทีปโคมไฟชนิดต่างๆ โคมน้ำมันเนยใส โคมน้ำมันหอม โคมน้ำมันดอกจำปกะ โคมน้ำมันดอกวารสิกะ และโคมน้ำมันดอกอุทุมพร ของบูชาชนิดต่างๆมากมาย หลายร้อยหลายพันเยี่ยงนี้ อย่างสมบูรณ์ กุนตี เธอและบริวารของเธอ พึงคุ้มครองธรรมภานกะเหล่านี้ ขณะที่บทอันว่าด้วยธารณีนี้ได้ถูกสอนแล้วนั้น ประชาชน หกหมื่นแปดพัน คน ได้บรรลุความแน่นอนแห่งการไม่เกิดอีก จบปริเฉทที่ ยี่สิบหก